ามรอยพระบาท ตามรอยพระบาท กระหม่อมอาจารย์เพื่อการ
สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ ขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 เป็นเหตุการณ์รอบโลกครับ ประจำวันที่ สิบห้า ธันวาคม เหตุการณ์โดยรวมของโลกในวันนี้นะครับ การแพร่ระบาดในวันนี้ของโลกยังใกล้เคียงกับเมื่อวานนี้ดีกว่าเล็กน้อยครับ แต่เป็นภาพรวมที่มีการระบาดหนักมากนะครับ เมื่อวานนี้มีการระบาด ห้าแสน กลางๆ วันนี้เหลือ ห้าแสน ต้นๆครับ สหรัฐอเมริกายังมีการระบาดอย่างรุนแรงนะครับ ตัวเลขในหนึ่งวันมีการระบาดเพิ่มขึ้นน้อยกว่าเมื่อวาน หกพัน คนครับ เมื่อวานมีคนติดเชื้อเพิ่ม หนึ่งแสนเก้าหมื่น กว่าคนนะครับ การตายในวันนี้มากกว่าเล็กน้อยครับ คือ เอ่อ หนึ่งพันหกร้อย กว่าคน เมื่อวานนี้ หนึ่งพันสามร้อย กว่าคนครับ บราซิลครับ หลังจากที่มีการระบาดลดลงมาเรื่อยๆ แต่ขณะนี้กลับมีการระบาดเพิ่มขึ้น จนเกือบเท่าการระบาดครั้งก่อนนะครับ แต่เที่ยวนี้วันนี้ครับเริ่มลดลงแล้วนะครับ ลดจากระดับ สี่หมื่น เหลือ สองหมื่น คนนะครับ ยอดใกล้เคียงกับเมื่อวานนี้เองครับ จาก สองหมื่นหนึ่งพัน คนเป็น สองหมื่นเจ็ดพัน คนในหนึ่งวันครับ ในยุโรปครับ ยุโรปตะวันตกดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่มีบางประเทศที่มีการระบาดเพิ่มมากจากมากกว่าเดิมนะครับ เช่นฝรั่งเศส เยอรมัน อังกฤษครับ ทำให้มีการดำเนินการ hardล็อกดาวน์ที่เยอรมันนะครับ ยุโรปตะวันออกครับ ยังมีการระบาดหนักกว่ายุโรปตะวันตก แต่เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ฮ่องกง ยังไม่ดีขึ้นครับ จะมีการระบาดต่อเนื่อง ในอาเซียนครับ อินโดนีเซียระบาดเพิ่มขึ้นชัดเจน เมียนมาและมาเลเซียชะลอตัวครับ และการระบาดคงที่นะครับ เมียนมาคงที่ มาเลเซียเพิ่มขึ้นเล็กน้อยครับ ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์คุมได้ มีการระบาดต่ำๆครับ มาดูข่าวเด่นในวันนี้นะครับ ข่าวเด่นในวันนี้คือสหรัฐอเมริกาได้เริ่มฉีดวัคซีนเพื่อสำหรับ COVID-19 เมื่อวานนี้เองนะครับ เป็นการฉีดในกรณีฉุกเฉินครับ ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของสาธารณสุขด่านหน้าได้รับการฉีดก่อนนะครับ คนที่ฉีดคนแรกของสหรัฐอเมริกาเป็นพยาบาลครับ ที่นิวยอร์กครับ นายแพทย์ฟาวซี่ได้คาดการณ์ว่าปลายปีหน้าครับ คนอเมริกันจะกลับสู่ภาวะเกือบปกตินะครับ ทีนี้มาติดตามต่อไปครับว่า รายละเอียดเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้ครับทั้งโลกยังมีการระบาดอย่างรุนแรงนะครับ มีคนทั้งโลกติดเชื้อแล้ว เจ็ดสิบสามล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพันสองร้อยหกสิบเก้า รายครับ ตายไปแล้ว หนึ่งล้านหกแสนสองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย การระบาดรุนแรงครับ หนักครับ การตายเพิ่มขึ้นครับ มาดูครับการแพร่ระบาดในโลกเป็นอย่างไรนะครับ ให้มาดูพื้นแผนที่สีแดงครับ เป็นการแสดงจำนวนการสะสมของเคสผู้ป่วย ตั้งแต่เริ่มเป็นจนถึงวันนี้นะครับ จะเห็นว่า พื้นที่ที่มีสีแดงเข้มเป็นมาก สีแดงอ่อนเป็นน้อยครับ สีแดงเข้มนะครับ เป็นที่ทวีปอเมริกาทั้งทวีป ยุโรปทั้งทวีป ในเอเชียมีสีแดงเข้มบ้าง แอฟริกาก็มีสีแดงเข้มบ้างครับ ส่วนการแพร่ระบาดในหนึ่งวันนะครับ ให้มาดูแผนที่สีเหลืองครับ เป็นการแสดงการแพร่ระบาดในหนึ่งวันต่อประชากร หนึ่งแสน คนนะครับ ที่แสดงสีแดงเข้มรุนแรงครับ สีแดงธรรมดารุนแรงน้อยลง สีส้มน้อยลง สีเหลืองน้อยที่สุดครับ จะเห็นว่ามีสีแดงเข้มที่ประเทศสหรัฐอเมริกาทั้งประเทศนะครับส่วนยุโรปครับมีปนกันนะครับสีแดงเข้มมีไม่มากสีแดงมีมีมากขึ้นนะครับแล้วก็มีสีส้มมากขึ้นด้วยนะครับแสดงว่าเริ่มดีขึ้นนะครับส่วนเอเชียครับเป็นสีเหลืองซะส่วนใหญ่แอฟริกาก็สีเหลืองซะส่วนใหญ่ในอเมริกาใต้ก็มีสีส้มเป็นส่วนใหญ่ครับในวันนี้ครับมีการระบาดเพิ่มขึ้นนะครับ ห้าแสนสองหมื่นแปดพันสามร้อยเจ็ด รายครับนะครับก็ พอๆกับเมื่อวานนะครับที่มาดูต่อครับว่าในสิบประเทศแรกที่มีการ มีคนเป็นมาก ลดหลั่นตามลงมานะครับมีใครบ้างนะครับอันดับที่หนึ่งครับสหรัฐอเมริกาครับมีคนไปแล้ว สิบหกล้านเก้าแสนคน เที่ยวนี้นะครับสหรัฐอเมริกามีการระบาดเพิ่มขึ้นในหนึ่งวันคือ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน คนเกือบถึง สองแสน คนนะครับก็ดีกับเมื่อวานเล็กน้อยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็มีการมีการตายด้วยคือ หนึ่งพันหกร้อยสิบเก้า คนนะครับเพราะฉะนั้นสหรัฐอเมริกาวันนี้ครับมีการระบาดอย่างรุนแรงนะครับมาดูครับรัฐต่างๆที่มีการแพร่ระบาดนะครับจำนวนก็ยังสูงอยู่แคลิฟอร์เนียจาก สามหมื่น ลดลงมาเหลือ สองหมื่นเก้าพัน ก็เกือบเกือบ สามหมื่น นะครับเท็กซัสเหลือหมื่นกว่าคนนะครับฟลอริดาลดลงมาครับเหลือ แปดพัน คนอิลลินอยส์ก็ลดลงมาเหลือ เจ็ดพัน คนนะครับนิวยอร์กก็เท่าเดิมครับเกือบถึงหมื่นคนคือ เก้าพัน กว่าคนนะครับ ต่อไปนะครับอินเดียครับอันดับสองของโลกนะครับมีการมีคนเป็นแล้ว เก้าล้านเก้าแสน คนการแพร่ระบาดในเที่ยวนี้ สองหมื่นหนึ่งพัน คนหนึ่งวันครับก็คือขาลงของอินเดียเลยครับดีขึ้นครับบราซิลครับมีคนไปแล้ว หกล้านเก้าแสน คนวันนี้มีการแพร่ระบาด สองหมื่นเจ็ดพัน คนดีขึ้นกว่าเดิมครับแต่เดิมเกือบถึง ห้าหมื่น คนต่อวันนะครับวันนี้แสดงว่าบราซิลเริ่มดีขึ้นต้องติดตามมาต่อไปครับอันดับที่สี่ครับรัสเซียรัสเซียก็เป็นอันดับหนึ่งของยุโรปนะครับยังมีการระบาดต่อเนื่องสูงขึ้นต่อเนื่องครับนะครับวันนี้มีการแพร่ระบาดน้อยกว่าเดิมเล็กน้อยวันนี้ สองหมื่นเจ็ดพัน กว่าคนในหนึ่งวันครับอันดับที่ห้าครับฝรั่งเศสฝรั่งเศสหลังจากคุมได้แล้วนะครับคุมได้เป็นอย่างดีครับลงมาต่ำกว่า หนึ่งพัน คนในหนึ่งวันวันนี้ลดลงมาต่ำอีกครับ คือแค่ สามพัน คนหนึ่งวันนะครับก็แสดงว่ามาตรการของเขาคงได้ผลติดตามกันต่อไปครับอันดับที่หกครับอังกฤษนะครับอังกฤษขณะนี้มีตัวเลขสูงขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อยนะครับอังกฤษก็ประสบภาวะที่ว่าคุมได้ดีในระยะหนึ่งแล้วและกลับ ชะลอตัวลงกับเพิ่มขึ้นครับเพราะอังกฤษก็จะมีมาตรการคุมเข้มข้นขึ้นนะครับอันดับที่เจ็ดครับตุรกีครับ ลดลดลงมากว่าเดิมเล็กน้อยนะครับวันนี้เหลือ สองหมื่นเก้าพัน คนหนึ่งวันครับเดิม สามหมื่น คนนะครับแต่ตุรกีนี่พุ่งขึ้นมาอย่างเร็วมากนะครับกำลังระบาดหนักครับส่วนอันดับที่แปดครับอิตาลีที่ลงมาแล้วครับเหลือ หนึ่งหมื่นสองพัน คนนะครับแต่อิตาลีเขาเอ่อเมื่อวานมีข่าวว่าตายมากสุดในยุโรปนะฮะติดตามกันต่อไปครับอันดับที่เก้าครับสเปนลดลงมาแล้วนะครับต่ำกว่าหนึ่ง หมื่น คนเหลือเที่ยวนี้ขึ้นมานิดหนึ่ง มีการแพร่ระบาด เจ็ดพัน กว่าคนในหนึ่งวันครับนะครับมาดูต่อครับว่า อาร์เจนตินาครับอันดับที่สิบนะครับอาร์เจนตินาก็อยู่ในขาลงครับเป็นอย่างดีครับวันนี้เหลือเพียง ห้าพัน คนในหนึ่งวันเท่านั้นนะครับมาดูยุโรปครับยุโรปจะเห็นว่าอันดับที่หนึ่งคือรัสเซียนะครับรัสเซียยังเป็นเจ้าอยู่หลังจากฝรั่งเศสแซงมาไม่กี่วันก็ถูกรัสเซียแซงคืนนะครับรัสเซียวันนี้ครับยังมีการแพร่ระบาดต่อเนื่องนะครับ สองหมื่นเจ็ดพัน คนนะครับส่วนฝรั่งเศสครับวันนี้ลดลงมามากเป็นที่น่าสังเกตนะครับจากระดับ หนึ่งหมื่น คนเหลือ สามพัน กว่าคนต้องติดตามกันต่อไปนะครับอันดับที่สามครับอังกฤษเพิ่มขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับเพราะอังกฤษตอนนี้ต้องคุมเข้มขึ้นนะครับวันนี้ สองพัน สองหมื่น คนในหนึ่งวันครับอิตาลีอันดับสี่ครับลดลงมาแล้วนะครับอันดับที่ห้าสเปนลดลงมาแล้วแต่ขึ้นไปอีกเล็กน้อยนะครับวันนี้ เจ็ดพัน คนในหนึ่งวันครับอันที่หกครับเยอรมันเยอรมันคือตัวปัญหาในยุโรปตอนเที่ยวเที่ยวนี้นะครับเพราะเยอรมันมีการคุมได้ไม่ค่อยดีนักนะครับทำให้มีการแพร่ระบาดและระยะหลังนี้เพิ่มขึ้นด้วยเพราะเยอรมันจึงประกาศล็อกดาวน์ที่เข้มกว่าเดิมเดิมเยอรมันเข้าใจผิดครับประกาศล็อกดาวน์ไม่มากจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์นี้จึงต้องประกาศล็อกดาวน์เข้มข้นขึ้นนะครับอันดับที่เจ็ดครับโปแลนด์ลงมาเป็นอย่างดีครับอันดับที่แปดครับยูเครนยูเครนคล้ายๆรัสเซียครับสูงขึ้นตลอดแต่วันนี้ยูเครนเริ่มลงมาแล้วนะครับวันนี้แพร่ระบาดลดลงเหลือ หกพัน คนในหนึ่งวันครับ มาดูนะครับสิบอันดับของประเทศที่มีการแพร่ระบาดในหนึ่งวันเรียงรับเรียงระดับกันลงมานะครับอันดับที่หนึ่งครับสหรัฐอเมริกาในหนึ่งวันนะครับเพิ่มขึ้นหนึ่งเกือบ สองแสน คนคือ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน คนนะครับอันดับที่สองตุรกีตุรกีแซงขึ้นมาแล้วอันดับสองนะครับเป็น สองหมื่นเก้าพัน คนในหนึ่งวันถึงแม้ตุรกีวันนี้จะลดลงกว่าเดิมจาก สามหมื่น เหลือ สองหมื่นเก้าพัน นะครับก็เป็นอันดับสองเร็วมากนะครับแต่ว่าจะเห็นว่าอันดับหนึ่งอันดับสองนี่ต่างกันแสนกว่าคนนะครับนับว่าอเมริกาสหรัฐอเมริกาครับรุนแรงมากจริงๆครับอันดับที่สามครับบราซิลนะครับ สองหมื่นเจ็ดพัน คนในหนึ่งวันนะครับสี่รัสเซียครับ สองหมื่นเจ็ดพัน คล้ายๆกันนะครับอันดับที่ห้าอินเดียตกลงมาแล้วอันดับที่ห้านะครับเหลือ สองหมื่นหนึ่งพัน คนในหนึ่งวันครับอันดับที่หกครับอังกฤษ สองหมื่น กว่าคนนะครับอันดับที่เจ็ดครับเยอรมนี ลงมาครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน คนในหนึ่งวันแต่ก็ยังสูงอยู่นะครับอันดับที่แปดครับอิตาลีลงมาแล้ว หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับอันดับที่เก้าสวิตเซอร์แลนด์ครับสวิตเซอร์แลนด์ขึ้นมาหลังจากขึ้นมาระยะนึงแล้วแต่วันนี้ลงแล้วนะครับมีแพร่ระบาด หนึ่งหมื่น กว่าคนในหนึ่งวันลงมาแล้วครับอันดับที่สิบครับโคลัมเบียครับโคลัมเบียก็จะเห็นว่าหายไปนานนะครับก็มาโผล่ตรงนี้ก็ดีขึ้นครับโคลัมเบียดีขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับมีการแพร่ระบาดเหลือเพียง แปดพัน คนในหนึ่งวันครับนะครับถึงแม้ว่าจะชะลอตัวลงนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ครับหลายประเทศดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะยิ่งยุโรปตะวันตกซึ่งคุมได้ขึ้นมาใหม่และขณะนี้กำลังคุมเข้มครับนะครับยุโรปตะวันออกก็เริ่มดีขึ้นครับนะครับส่วนสหรัฐอเมริกาครับยังคงแพร่ระบาดอย่างหนักนะครับนี่มาดูในเอเชียครับอิสราเอลครับหลังจากที่มีการล็อกดาวน์ทั้งประเทศนะครับเที่ยวนี้ก็ชะลอตัวลงครับ สองสาม วันนี้มีการแพร่ระบาดชนิดที่ว่ายังระดับเดิมๆเที่ยวนี้ครับ สองพัน คนในหนึ่งวันนะครับ อันดับที่ต่อไปนะครับก็คือจีนครับจีนคุมได้เป็นอย่างดีครับมีเพียง สิบหก สิบหก คนในหนึ่งวันเท่านั้นนะครับส่วนญี่ปุ่นเกาหลีใต้และฮ่องกงครับยังคงตัวเลขที่มีการระบาดมากอยู่นะครับญี่ปุ่นเที่ยวนี้ครับ สองพันสามร้อย กว่าคนในหนึ่งวันนะครับเกาหลีใต้ เจ็ดร้อย กว่าคนในหนึ่งวันครับยังนับว่ามากนะครับส่วนฮ่องกงครับก็คือ แปดสิบสอง คนในหนึ่งวันก็ยังนับว่ามากอยู่นะครับเพราะฉะนั้นสามประเทศนี้ก็ต้องคุมเข้มเรื่องการแพร่ระบาดครับส่วนในอาเซียนครับมีสี่ประเทศครับที่มีการแพร่ระบาดอย่างมากก็คืออินโดนีเซียฟิลิปปินส์เมียนมาและมาเลเซียครับมาดูครับ อินโดนีเซียยังคงสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับเที่ยวนี้ลดลงมานิดนึงเป็น ห้าพัน คนในหนึ่งวันครับเพราะฉะนั้นอินโดนีเซียยังสูงขึ้นครับยังไม่ลงมาแล้วกลับสูงขึ้นไปอีกนะครับสูงกว่าเดิมด้วยเที่ยวนี้นะครับส่วนฟิลิปปินส์ครับขาลงครับลงมาแล้วเหลือ หนึ่งพันสามร้อย กว่าคนในหนึ่งวันนะครับส่วนเมียนมาครับครองระดับทรงตัวครับ ลดลงมานิดหนึ่งเที่ยวนี้นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่าคนในหนึ่งวันครับส่วนมาเลเซียก็ทรงตัวนะครับคือทรงตัวชนิดที่ว่ามีการแพร่ระบาดเพิ่มเล็กน้อยเที่ยวนี้ หนึ่งพันสามร้อย กว่าคนในหนึ่งวันครับนะครับส่วนสิงคโปร์ไทยเวียดนามคุมได้เป็นอย่างดีครับออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ครับก็คุมได้เป็นอย่างดีนะครับออสเตรเลียเที่ยวนี้เหลือเพียงแปดคนในหนึ่งวันครับนิวซีแลนด์ก็เหลือเพียงไม่มีการแพร่ระบาดในนิวซีแลนด์เลยครับมาดูครับข่าวที่น่าสนใจในวันนี้นะครับก็คือข่าวการฉีดวัคซีนโควิดของสหรัฐอเมริกาได้วัคซีนจากบริษัท ไฟเซอร์นะครับซึ่งขณะนี้ครับได้รับการอนุมัติเมื่อวันศุกร์นี้เองนะครับเป็นการฉีดกรณีฉุกเฉินซึ่งจะฉีดให้กับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขด่านหน้าก่อนนะครับคนแรกคนแรกที่ฉีดก็คือพยาบาลที่รัฐนิวยอร์กครับท่านนายแพทย์ฟาวซี่ครับได้คาดการณ์ว่าปลายปีหน้าครับคนอเมริกันจะกลับสู่ภาวะที่เกือบปกตินะครับเพราะฉะนั้นครับหลังจากที่อย.สหรัฐอนุมัตินะครับเมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะครับ ได้มีการส่งไปยังรัฐต่างๆเพื่อเตรียมฉีดในวันจันทร์นะครับคนที่ฉีดเป็นรายแรกเป็นพยาบาลครับทำงานใน ไอ ซี ยู ที่ศูนย์การแพทย์ชาวยิวที่ลองไอแลนด์นะครับที่นิวยอร์กครับนะครับหลังจากที่อนุมัติปั๊บนะครับวันรุ่งขึ้นท่านประธานาธิบดีทรัมป์ครับก็กล่าวใน Twitter จากทำเนียบขาวเลยนะครับขอขอบคุณทุกคนที่ช่วยให้ประสบความสำเร็จนะครับและ ใช้คำท่านใช้คำว่า medical miracle นะครับคือความมหัศจรรย์ทางการแพทย์ที่มันเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาได้นะครับและขณะนี้ก็กำลังอยู่ในดำเนินการโดย Operation Warp Speed นะครับที่ทรัมป์ได้ตั้งขึ้นเพื่อให้การพัฒนาวัคซีนเร็วผลิตได้เร็วและแจกจ่ายได้เร็วครับ ไม่สำเร็จในยุคทรัมป์ครับมาสำเร็จยุคที่ทรัมป์ลงจากตำแหน่งแล้วนะครับแล้วก็ขณะนี้กำลังเริ่มต้นแจกจ่ายจัดหาดำเนินการขนส่งวัคซีนอย่างรวดเร็วครับให้ฉีดทันฉีดวันจันทร์ครับนะครับ โดยการฉีดนะครับจะฉีดเป็นขั้นตอนจนถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งสหรัฐอเมริกาครับจึงจะมีภูมิต้านทานหยุดการระบาดได้นะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีการฉีดเป็นขั้นตอนนะครับระยะแรกเดือนธันวาคมนี้จะฉีดให้คนที่ บุคลากรสาธารณสุขส่วนหน้าและคนที่ดูแลคนสูงอายุนะครับในเดือนมกราครับจะฉีดให้เจ้าหน้าที่ที่ไม่ใช่บุคลากรทางการแพทย์แต่เป็นเจ้าหน้าที่ที่ด่านหน้าครับเช่น ทหารคนงานนะครับ แล้วก็ เฟสต่อไปครับเดือนมีนาคมเป็นต้นไปเมื่อกี้กล่าวถึงเดือนมกราคมนะครับเดือนมีนาคมเป็นต้นไปนะครับก็เริ่มฉีดให้กับประชาชนทั่วๆไปครับนะครับจากนั้นนะครับท่านนายแพทย์ฟาวซี่ก็ได้คาดการณ์ไว้ว่า จาก ที่ประชุมที่ฮาร์วาร์ดเมื่อไม่กี่วันมานี้นะครับท่านก็บอกว่า ถ้าคนอเมริกันฉีดวัคซีน เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต้องเป็น เจ็ดสิบหรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตัวเลขนี้สำคัญนะครับ ในกลางปีหน้าก็คือตลอดในฤดูร้อนนะครับก็จะฉีดได้ทั้งหมดทั่วสหรัฐอเมริกานะครับประมาณหนึ่งเดือนครับจะมีภูมิต้านทานหมู่เกิดขึ้นนะครับจะเริ่มเกิดขึ้นนะครับซึ่งก็ทำให้การระบาดลดลงซึ่งจะลดลงในปลายปีปลายปีหน้าครับสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับและคนอเมริกันตรงนั้นก็จะได้ใช้จะใช้ชีวิตที่กลับเกือบกลับสู่ปกตินะครับแต่ถ้าฉีดไม่ถึง หรือคือเพียง สี่สิบ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องใช้เวลานานกว่านั้นในการที่จะเกิดภูมิต้านทานหมู่ที่จะทำให้หยุดการแพร่ระบาดนะครับและท่านนายแพทย์ฟาวซี่ครับยังเน้นอีกว่าอย่าลืมครับเมื่อมีวัคซีนแล้วท่านยังต้องใช้มาตรการทางสาธารณสุขไปก่อน สวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ครับทุกทุกประเทศกำลังก้าวสู่อีกระยะหนึ่งของการหยุดการระบาดของโควิด สิบเก้า โดยวัคซีนครับแต่ต้องไม่ลืมมาตรการทางสาธารณสุขด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับจากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์พวกเราเป็นศิษย์ทูลกระหม่อมอาจารย์ครับพร้อมใจกันทำงานตามรอยพระบาทเพื่อส่วนรวมครับติดตามผลงานพวกเราได้จาก YouTube Facebook และ Blockdit ครับขอบคุณครับสวัสดี